เรียกว่าเป็นมิชลินไกด์ให้กับร้านนี้ หมูสับหมูชิ้น ตับไส้รวมทั้งหมดอยู่ในหนึ่งชามนะครับคือมันแบบแน่นมากไปด้วยเครื่อง
สั่ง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 เดียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นี่เฮียมีนัดกับอาม่านะครับ นัดกันมาอยู่ที่สุขุมวิท ยี่สิบหก นะครับ ร้านนี้นะครับทางมิชลินเนี่ยที่เขาออกมิชลินสตาร์นะครับ มอบเรียกว่าเป็นมิชลินไกด์ให้กับร้านนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยนัดอาม่ามา แกรออยู่ข้างในแล้วถ้าอยากรู้ว่าจะอร่อยขนาดไหน เราเข้าไปเจอเลยครับ ร้านนี้คือก๋วยเตี๋ยวรุ่งเรือง บอกก่อนเลยกูเนี่ยกินร้านนี้มาแต่เด็ก
อีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ เดินเข้าร้านมาคุณโชคดีมากเลย ฝนตกพอดีนะครับอาสวัสดีครับมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเปิดรายการเลยเปิดรายการเลย
สวัสดีค่ะ รายการอาม่าป้าเหลี่ยว
เย้ เอาละครับวันนี้ ผมแอบเห็นนะครับ คุณมาก่อนแล้วคุณกินก่อนเลยไม่รอเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่
คุณไม่รอรายการเลย
คนพูดมามาว่าคิดว่าคนคนคน
นี่คุยโทรศัพท์อยู่บอกอาม่าอย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกิน อันนี้ปรุงแล้วด้วยนะฮะ
ปรุงหรอก
คือต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าทางร้านนี้เนี่ยนะครับ มีมาเกือบ
มีทุกอย่างเลย
มีมากี่ปีแล้วนะ
หกสิบกว่าปี
ประมาณนั้นเกือบหกสิบปีนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็คือเขาจะเรียกกันว่าก๋วยเตี๋ยวเฮียตังหรือก๋วยเตี๋ยวเฉินหลง หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเฮียเครื่องคิดเลขหรือก๋วยเตี๋ยวคอมพิวเตอร์ เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยคิดเงินเร็วมาก คล้ายๆกับอ๋องที่เชียงใหม่เออประมาณนี้อ๋องได้เป็นรุ่นหลานแล้ว คือ อาเฮียเขาคิดเร็วมาตั้งนานแล้ว อาม่าลองชิมเลยอาม่าลองชิม อันนี้สั่งเล็ก น้ำหมูมา โอ้โห ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
จริงๆสายของคนเที่ยวคนอะไรอ่ะรู้จักร้านนี้ดีอยู่แล้วแหละ นะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ย ไม่รู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราไปกินอะไรกันดี ดูรายการอาม่าป้าเหลี่ยวเนี่ยแหละ คุณไม่ต้องทะเลาะกันในบ้านแล้ว เออเราจะช่วยหาร้านอร่อยให้คุณนะฮะ มิชลินไกด์ที่ได้มาเนี่ย เคยรู้กันหรือเปล่านะครับ ว่าการที่เขาจะให้มิชลินสตาร์เนี่ย มันมีความหมายแบบ นัยยะน่ารักน่ารักอยู่สำหรับมิชลินสตาร์หนึ่งดาวเนี่ยสมมติเราจะไปไหนก็ตาม ถ้าอยู่ในเส้นทางแล้วมีร้านที่มีมิชลินสตาร์หนึ่งดวงอยู่ ถ้าผ่านมึงต้องเข้าไปกิน แต่ถ้าสองดาว ก็คือมันอยู่ไม่ไกล จากเส้นทางของเรา เราต้องออกนอกเส้นทาง มึงต้องไปกิน แต่ถ้าสามดาว มึงอยู่ที่ไหน มึงควรที่จะไปตามล่าหามันมากินครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ควรจะกินก่อนตายนั่นเองนะครับ ร้านนี้เนี่ยได้มิชลินบีฟคูบองนะครับ สั่งมาแล้ว เล็กแห้งต้มยำ จุดเด่นของเขาคือหมูเลยเว้ย จะมีทั้งหมูสับหมูชิ้น ตับไส้รวมทั้งหมดอยู่ในหนึ่งชามแล้ว คือมันแบบแน่นมากไปด้วยเครื่อง อีกเส้นหนึ่งที่แนะนำให้ต้องกินก็คือเกี๊ยมอีนะครับ นี่เกี๊ยมอี เส้นนี้ทีเด็ดเหมือนกัน ส่วนอันนี้นะครับเป็นน้ำซุปหมูสับกระดูกหมูที่แบบต้องลองเอาเอาไว้ซดเล่น อันนี้เป็นบะหมี่
ไม่ใช่นี่ต้มยำ
อันนี้บะหมี่ต้มยำ
ต้มยำต้มต้มยำ
มาลองกินกันดีกว่าครับ ทีมงานอยากกินอะไร สั่งแล้วลงมากินด้วยกันเลยพริกเนี่ยคั่วเอง
คุณจะลงรถต้องระวังนะ
คือเห็นแบบ ไม่ค่อยแดงๆนะ ไม่ค่อยดูเหมือนไม่เผ็ด แต่แม่งแซ่บมาก เข้าไปในจมูกเลย วันนี้เพื่อนเฮียลงมาจากภูเก็ตเลยนะครับ เพื่อมาแดกเลยนะครับมิชลิน พี่หนุ่มของเรา
ถ้ามาตรงที่มามอเตอร์ไซค์เจ้าเต็มเลย ช่วงโควิดสิบเก้านะ
โควิดโควิด
โควิดสิบเก้านะ คนกินมาเยอะเลยไม่มีที่นั่งเลย มีเมนูภาษาจีนด้วย
คืออาม่าจะบอกว่าคนจีน คนญี่ปุ่น คนเกาหลีเนี่ย ตอนนี้มันไม่ได้ดังแค่ในประเทศแล้ว มันดังไประดับโลกแล้ว เมนูจะมีทั้งภาษาเกาหลี ภาษาจีนให้นะครับ
อ่าอ่าอ่า
และอีกอย่างคือที่นี่ถ้ามา น้ำลำไยเนี่ยอร่อยมากกับน้ำเก๊กฮวยนะครับ ก็คือคั้นสดเองที่ร้านเหมือนกัน
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติเป็นไง
โอ้ย ต้มยำเซ็ตมัน หมูสับของพริกไทยอย่าอย่าบอกใครเลยอย่างนี้เลย แต่ใส่พริกต้องระวังนะ ขอลอง
เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวหน่อยนะฮะ นี่น่าจะเป็นส่วนที่เป็นตับ
ตับตับตับ
ขอลองก่อน อืม เหมือนตับแบบของร้านหมูเต๊ะร้านนั้นเลยอะร้านมิ้งอะ
เอ้ยไม่ตับตับไม่ดีไม่เอาหรอก
นุ่มๆเออหอมมาก ซุปหมูสับ กินแบบไม่ต้องกลัวหมูหมด อืม
ใส่กันนะ
ได้เลยได้ บอกเลยวันนี้ทีมงานต้องอร่อยไปด้วยกันทั้งหมด แล้วไม่รู้เป็นไร ถ่ายรายการที่ไรตอนเย็นที่บ้านมีปาร์ตี้ทุกที เดี๋ยวเมียต้องโทรมาสั่งให้กูกลับไปอีก หนังปลากรอบร้านนี้นี่เด็ดมาก เมื่อกี้สั่งมาแล้ว
แล้วต้องฟัง
ไม่รู้หมาที่ไหนแม่งเอาจานของกูไปแดกหมดแล้วเนี่ย ทางโน้นฮะทางโน้นครับ
เอาสั่งอีกสั่งอีกจานหนึ่ง สั่ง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 ที่เนี่ยไอไอ
มามาแล้วมาแล้ว
อ๋ออ๋อมาแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ขอลองเทสหน่อย
แล้วแล้วไอไอสั่งกินสั่งกินนะ พอแล้วล่ะพอแล้ว
เหมือนเดิมนะครับระหว่างถ่ายอาม่าก็ยังคงเล่นทีมงาน
ไม่ได้
นี่ผมเปิดโต๊ะให้พวกคุณแล้วนะครับถ่ายไปกินไปครับตามคอนเซ็ปต์ของรายการเรา
อ่าอ่าตามอ่าตาม
เราจะต้องกินพร้อมกับทีมงาน ตอนนี้อ่ะนั่งแดกกันคารวันแล้วนะฮะถ้าเกิดรายการเราผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยด้วยเพราะเราเป็นรายการเดียวในประเทศไทย
แล้วแล้ว
ถือกล้องอย่างนี้ครับ
แล้วสั่งเลย
อีกมือหนึ่งกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
เอาอะไรกูกูสั่งให้กูสั่งให้
สั่งเลยสั่งเลยอาม่าสั่งให้เลย สรุปยังไม่ได้พูดถึงหนังปลาเลย อร่อยมากกรอบแบบร้องยัง
ใช่ ลือลือเอาลูกชิ้นเส้นเล็กเส้นอะไรอ่ะ
สุดยอดจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครออกตังค์
อ้าวตะเกียบกูหายไปไหนอันนึงฮะ
ใครออกตังค์ก็ออกตังค์
ใช่หรือนี่
อีซีซ้ำมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ สรุปราคาให้นะครับว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามปกติเลยห้าสิบบาทนะครับขยับขึ้นมาก็หกสิบ แล้วก็ชามใหญ่เจ็ดสิบ มีเส้นทั้งหมดหกเส้นด้วยกัน นะครับและสิ่งที่ห้ามพลาดก็คือน้ำลำไยนะครับ
เออ
กาแฟเย็น
เจ้าว่ะ
แล้วก็ เก๊กฮวยคือมันเหมือนแบบเป็น original นะทุกอย่างในเมนูคืออร่อยทุกอย่าง อาม่าชอบไหมร้านแบบแนวแบบนี้
โอ้ชอบที่สุด
ง่ายมากปิดรายการเลยครับ
อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อาม่าป้าเหลี่ยว
เอาละครับวันนี้ ก็ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับรายการนี้คือรายการที่จะเป็นทางออกสำหรับครอบครัวนะครับว่าวันนี้ไปกินอะไรดีวันนี้เราจะไปร้านไหนกันดีแค่เปิดมาดูรายการนี้คุณจะรู้เลยว่าคุณจะต้องไปกินร้านที่ผมพาไปลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้เท่าแก่รุ่นดูดูเท่าแก่สิ
นี่เท่าแก่น้อยเท่าแก่น้อยวันนี้อายุเท่าไหร่ครับขวบเท่าไหร่ครับ
เท่าแก่
ขวบแปดเดือน
เฮ้ยโอ้โหเท่าไทก้าเลย
เห็นไหมครับ หายไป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  โอ้
โอ้โหน่ารักจังเลย
โห
เทน้ำลงไป
ปิดแล้วหรือหรือไม่ ไม่ใช่นี่จะถึงทำไมเดี๋ยวกูไม่สั่งเดี๋ยวกูไม่จ่ายนะแล้ว
สั่งสั่งสั่งเลยสั่งเลย
สั่ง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 กินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บ